สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเรา
สวัสดีค่ะ พี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลาย เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2556 นี้ ดิฉันในนามของคณะรัฐมนตรี ขอส่งความระลึกถึง และความปรารถนาดีมายังพี่น้องประชาชนทุกท่านค่ะ และขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า พร้อมใจกัน ตั้งจิตอธิษฐาน อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดดลบันดาลประทานพร ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้า เหล่าประสงค์นิกรตราบกาลนิรันดร์เทอญ พี่น้องประชาชนที่รักคะ วันปีใหม่ จะเป็นเพียงวันหนึ่งวัน หากเราไม่ให้ความสำคัญ และไม่สร้างการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆให้เกิดขึ้น ดังนั้นปีใหม่จะเป็นปีใหม่ได้ ก็ต่อเมื่อเราเริ่มต้นและลงมือทำสิ่งใหม่ๆ และสิ่งใหม่ที่จะทำนั้น ก็ต้องเป็นสิ่งที่ทำให้ปีใหม่เป็นปีที่ดีขึ้นค่ะ1 ปีที่ผ่านมา รัฐบาลได้แก้ปัญหาเร่งด่วน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน และรับมือกับปัญหาที่ประเทศไทยได้เผชิญทั้งภายในประเทศ และภายนอกประเทศ ด้วยความร่วมมือจากทุกฝ่ายทำให้รัฐบาลสามารถประคับประคองประเทศให้ผ่านพ้นเวลาแห่งความยากลำบาก โดยเฉพาะวิกฤตมหาอุทกภัยมาได้ จึงขอถือโอกาสนี้ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนที่ให้กำลังใจ และให้การสนับสนุนการดำเนินงานของรัฐบาลใน1 ปีที่ผ่านมาค่ะ และขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมมือกันปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างเต็มกำลังความสามารถ จนสามารถนำพาประเทศของเราให้ก้าวได้อย่างมั่นคงต่อมา พี่น้องประชาชนที่รักคะ ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ รัฐบาลมีแผนที่จะวางรากฐานพัฒนาประเทศให้ยั่งยืน เพื่อวางรากฐานการพัฒนาประเทศในอนาคต และในปีข้างหน้าจะเป็นปีแห่งการเริ่มต้นของโอกาสที่จะเพิ่มขึ้น เพื่อให้ลูกหลานของเรา มีชีวิตที่ดี และได้อยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยโอกาสอย่างเท่าเทียมกัน ในทุกพื้นที่ของประเทศค่ะ เรามาร่วมกันเตรียมความพร้อมเพื่อรับโอกาสที่จะเกิดขึ้น พร้อมทั้งนำความคิดบวกมาเป็นพลัง ร่วมกันลงมือทำสิ่งใหม่ เพื่อให้ความหมายกับปีใหม่ ช่วยกันทำปีนี้ให้เป็นปีที่ดีกว่าปีที่ผ่านมาสำหรับคนไทยทุกคนค่ะ รัฐบาลจะทำงานอย่างหนักเพื่อตอบแทนความไว้วางใจ ที่ได้รับจากท่าน และทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศแห่งโอกาสสำหรับคนไทยทุกคน รวมทั้งยกระดับการพัฒนาประเทศ ให้ก้าวหน้า ให้ประเทศไทยมีความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ เหมือนเมื่อครั้งที่ประเทศไทยเคยมีแนวโน้มที่จะก้าวขึ้นเป็นประเทศชั้นนำในเอเชีย แต่เพราะความขัดแย้งทางการเมือง 5-6 ปีที่ผ่านมา ขีดความสามารถในการแข่งขันกลับชะลอหรือลดถอยลงในหลายด้าน ดิฉันอยากเห็นคนไทย ยึดมั่นในแนวพระราชดำรัส ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานในการเสด็จออกมหาสมาคม ในงานพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา พุทธศักราช 2555 ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2555 ที่ทรงเห็นว่า ความเมตตาและความปรารถนาดีต่อกันของคนไทย เป็นปัจจัยอย่างสำคัญ ที่จะยังความพร้อมเพรียง ให้เกิดมีขึ้น ทั้งในหมู่คณะและชาติบ้านเมือง ถ้าคนไทยเรายังมีคุณธรรมข้อนี้ประจำอยู่ในจิตใจ ก็มีความหวังได้ว่า บ้านเมืองไทย จะอยู่รอดปลอดภัย และดำรงมั่นต่อไปได้ตลอดรอดฝั่งอย่างแน่นอน ดังนั้นดิฉันขอให้ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ เป็นปีแห่งการคิดบวก เป็นปีที่คนไทยจะเข้าใจกันมากขึ้น ด้วยความรัก ความปรารถนาดีที่มีให้แก่กัน เพราะเชื่อว่า ทุกคน ต่างก็ต้องการที่จะมีความสุขในชีวิต ต้องการให้ความปรองดองให้เกิดขึ้นในสังคมไทย และอยากเห็นประเทศไทยก้าวไปข้างหน้าค่ะ เพื่ออนาคตของประเทศไทยและคนไทยทุกคน ขอให้ทุกท่านหยุด ที่จะหยุดประเทศไทย ด้วยความขัดแย้งทางความคิด แต่ขอให้ก้าวข้ามความขัดแย้งและแสดงออกทางการเมืองอย่างสร้างสรรค์ รับฟังและพยายามที่จะทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน โดยยึดวิถีทางประชาธิปไตย บนพื้นฐานของความเมตตาและความปรารถนาดีต่อกัน ในวาระขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2556 นี้ ดิฉันขออัญเชิญคุณพระรัตนตรัย และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ อีกทั้งพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโปรดดลบันดาลประทานพร ให้พี่น้องชาวไทยทุกคน ประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และเป็นพลังสำคัญในการสร้างสรรค์พัฒนาชาติบ้านเมือง ให้ก้าวหน้ารุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สวัสดีปีใหม่ 2556 ค่ะ